ครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะได้ติดตามรายละเอียดกันว่าที่เขาย้อยเนี่ยทำอย่างไร อยากจะชวนดูบรรยากาศของการส่งต่อน้ำใจกันก่อนค่ะ
ครับ อืม
ครับคุณเจษฎาคุณวรรณวิสาตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมชนพรหมสำริดในเขตดอนเมืองครับ ชุมชนแห่งนี้ยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เลยแม้แต่คนเดียว โดยมีผู้นำชุมชนและจิตอาสาที่เข้มแข็ง รวมทั้งชาวบ้านยังยึดหลักต้องสู้เพื่อเอาตัวรอดจากวิกฤตในครั้งนี้ครับ สภาพความแห้งเหี่ยวของดอกไม้บนหิ้งพระภายในบ้านของป้าตู่วัฒนาแผ่นคำชัย เกิดจากการที่ไม่มีเงินเหลือพอซื้อดอกไม้สดไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยให้เธอผ่อนคลายจากความทุกข์ครับ ป้าตู่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่อัตคัดโดยเธอต้องก้มหน้าก้มตาคุ้ยเขี่ยหาเศษขยะขาย หาเงินเพิ่มเติมจากการเข็นผักขายในชุมชนพรหมสำริดริมคลองเปรมประชากรแขวงสีกันในเขตดอนเมือง สาวใหญ่วัย ห้าสิบสอง ปีคนนี้เป็นเสาหลักของครอบครัวในการเลี้ยงดูลูกๆหลานๆรวมทั้งหมด สิบเอ็ด ชีวิต โดยสามีทำอาชีพคนงานก่อสร้างและลูกเขยทำอาชีพรับจ้างขายกล่องโฟมซึ่งทั้งสองคนมีรายได้เพียงเล็กน้อยครับ ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายภายในบ้านเกือบทั้งหมดตกมาอยู่ที่ป้าตู่เพียงคนเดียว ซึ่งตอนนี้เธอต้องขายของแบบทุนหายกำไรหด จากวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ส่งผลให้ครอบครัวป้าตู่เป็นหนี้ค่าไฟกว่า สามหมื่น บาท และค่าน้ำพันกว่าบาท รวมทั้งยังเป็นหนี้นอกระบบอีกประมาณ ห้าพัน บาทครับ แต่เธอต้องกัดฟันสู้ชีวิตอย่างหนัก แม้ว่าจะเคยคิดสั้นหลายครั้งเพื่อจบปัญหาของตัวเอง แต่ต้องล้มเลิกความคิด เพราะนึกถึงหน้าลูกและหลานๆที่ยังต้องพึ่งใบบุญของเธอ
คนละอันแต่อ่ะ
สิ่งเดียวที่ป้าตู่ทำได้ก็คือการลุกขึ้นสู้พร้อมกับปลูกฝังให้หลานๆ โดยเฉพาะน้องซีเด็กหญิงมนทรสวัย สิบเอ็ด ขวบ ให้เติบโตเป็นคนดีของสังคม และตั้งใจเรียนหนังสือ จะได้ไม่มีชีวิตที่ลำบากเหมือนยาย ที่ต้องหาเงินจนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต เพื่อเอาตัวให้รอดในแต่ละวันครับ
แย่มากๆเลย มีขายของไปได้กินไปวันๆหนึ่งแล้วเราไม่มีเงินเดือนพอถึงสิ้นเดือนมาปุ๊บค่าน้ำค่าไฟเราก็ไม่มีเพราะมันมีแต่เด็กละอ่อนอยู่กับบ้าน เปิดพัดลมไม่ได้ไปไหนก็ต้องเปิดพัดลมใช่ไหมคะเปิดพัดลมเปิดไฟเล่นเกมกันอยู่ในบ้านเพื่อกักไว้ไม่ให้ไปไหนแต่เราออกไปขายของคนเดียวกลับมาก็เก็บขวดเก็บขยะ เพื่อจะได้เงินมาทั้งชีวิตบางทีก็ได้ห้าร้อยค่ากับข้าวก็หมดแล้ว แล้วคราวนี้ก็ถึงเดือนก็ไม่มีค่าไฟไม่มีค่าน้ำ เพราะเราไม่มีเงินเดือนเลย ทุกวันนี้เนี่ยแย่มากแย่แย่แย่สุดๆเลย ตอนนี้ค่าไฟตั้งสามหมื่นกว่าสิบเดือน ค่าน้ำอีกรู้ไหมที่น้าสำราญเดินเข้ามาเห็นฉันหน้าบ้านเพราะอะไร ฉันคอยชะเง้อรถมอเตอร์ไซค์จอดฉันจะชะเง้อฉันกลัวเขามายกหม้อไฟ ที่ฉันยืนอยู่ตรงนั้นแหละ เช้ามาไม่มีแล้วฉันต้องไปนั่งเฝ้าตรงนี้ฉันกลัวเขามายกหม้อไฟ วันนั้นก็ยกหม้อน้ำไปเที่ยวแล้ว เหนื่อยมากๆทำแต่ชีวิตไม่รอดเลยอยากจะกินยาตายหลายเที่ยวแล้วชาวบ้านเขาบอกว่าอย่านะช่างหมดหนูทุกคนหนูมันหมดทุกอย่าง ทุกอย่างเลยถ้าบ้านหลังนี้ถ้าไม่มีหนูสักคนแล้วถามมันสิ ก็เพื่อลูกหลานเท่านั้นไม่มีใครแล้วพ่อแม่ฉันไปหมดแล้ว ฉันห้าสิบสองปี ฉันเหลือลูกชายคนเดียวอายุสิบหก หนังสือเขาก็ไม่เรียนเลยเขาก็อยู่บ้านแล้วก็หลานๆเนี่ยถ้าฉันไปสักคนเลยไงถ้าพ่อมันไปมีเมียใหม่ขึ้นมาแล้วมันจะอยู่กับใคร เนี่ยแหละความคิดของเราที่เราต้องสู้มันตรงนี้ไง จะยอมเหนื่อยอะยอมสู้กับพวกมันเนี่ย ถ้าเราไปคนละอะผู้ชายอะยังหนุ่มอยู่อะถ้ามันไปไม่มีคนอื่นล่ะแล้วหลานหลานแล้วเขาจะเอาไปไหม ก็เนี่ยถึงเจ้าห่วงพวกมันเนี่ย
หนูยายบอกอะไรบ้าง
สอนให้หนูอย่าเถียงคนอื่นและห้ามขโมยของคนอื่นและให้หนูโตไป มีความคิดที่ดี
อืม แล้วความฝันหนูโตขึ้นอยากเป็นอะไรแล้วเพราะอะไรครับ
หนูอยาก อยากเป็นคนรวยเพราะว่าอยาก ดูแลพ่อแม่แล้วก็ยาย
อืม ต้องทำไงถึงจะเป็นคนรวย
ตั้งใจเรียน
อืม แล้วหนู รักยายไหมครับ
รักค่ะ
รักมากไหม
มาก
ทำไมถึงรักยาย
เพราะยายดูแลหนูตั้งแต่เด็ก
อยากจะบอกอะไรกับยายครับ
รักยายที่สุดค่ะ
อืมแล้วต้องตอบแทนยายยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ต้องเลี้ยงยายค่ะ
อืม เลี้ยงยายยังไง
ดูแลยายไม่ให้ยายแก่ตาย
อืม บอกยายหน่อยอยากบอกอะไรกับยายจะคุยอะไรกับยาย
รักยายที่สุดค่ะ
อยากให้กำลังใจยายอะไรบ้างครับ
อยากให้ยายหาเงินได้เยอะๆ
ความสุขของยายยายอยากจะหมดหนี้แล้วยายอยากจะได้มีเงินให้เด็ก ทำอาหารให้เด็กกินไปบันๆจะได้มีเงินไปเรียนหนังสือมีอย่างเขาคนอื่นมีอะไรเขาจะได้มีมั่ง ทุกวันนี้เขาก็ไม่มีอะไร ความสุขของยายยายอยากมีเงินสักก้อนหนึ่งหลานอยากได้อะไรอยากจะซื้อและยายอยากทำอะไรที่หลานอยากกิน ทุกวันนี้เด็กไม่มีตัวเลือกได้ไข่มากินไข่ได้มาม่ามากินมาม่า ทุกวันนี้เด็กไม่มีตัวเลือกถามไม่มีตัวเลือกไหมไม่มีเลือกข้าวกับข้าว เรามีไงเรากินอย่างนั้นเลย
ครอบครัวป้าตู่เป็นหนึ่งในหลายครอบครัวที่เดือดร้อนจากพิษโควิดในชุมชนพรหมสำริด จึงเป็นสาเหตุหลักให้ผู้ใหญ่ใจดีได้ร่วมบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการยังชีพผ่านทางมูลนิธิ ThaiPBS นำโดยข้าวสารอาหารแห้งไข่สดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวัตถุดิบในการปรุงอาหารปลากระป๋องหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ผ้าอ้อมเด็กและผู้ใหญ่รวมทั้งน้ำดื่มครับ เพื่อส่งมอบขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้รวมถึงครอบครัวป้าตู่ได้เอาตัวรอดจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน
ยังเป็นห่วงเรื่องเรื่องอาหารการกินปากท้องของพี่น้องประชาชนในชุมชน ซึ่ง ในชุมชนก็ส่วนมากก็จะหาเช้ากินค่ำนะครับเป็นผู้ที่ยากจน ก็เป็นห่วงตรงนี้เพราะว่า รายได้ไม่มี นอกจากว่าคือเขาเขา ประกอบอาชีพ รับจ้าง ถ้าไม่ได้ออกไปทำงานเขาก็ไม่มีรายได้ตรงนี้ เคสของ ป้าตู่นี่คือเป็น คนที่ สู้ชีวิตนะครับเพราะว่าการเป็นอยู่ภายในครอบครัวเขา ไม่ค่อยมียากจนจริงๆเพราะว่าหาเช้ากินค่ำเข็นผักขายไปวันวันหนึ่ง บางวันขายได้ก็มีเงินไปซื้อ อาหารมาให้ ลูกหลาน นะครับได้รับประทานถ้าวันไหน ขายไม่ได้วันนั้นเขาก็ต้องเอาผักนะมาทำอาหารให้ลูกหลาน กิน ประทังไปวันวันหนึ่งครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้นำสิ่งของเหล่านี้มาให้กับพี่น้องในชุมชนได้ ยืดอายุหรือต่ออายุ ในการดำรงชีวิต ต่อไป อีกครั้งหนึ่งนะครับในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ถึงจะ ไม่มากก็ เต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำใจนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ชุมชนพรหมสำริดมีชาวบ้านอาศัยอยู่มากกว่า หนึ่งพัน คน ส่วนใหญ่ทำอาชีพหาเช้ากินค่ำครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าขาย แม่บ้าน รับจ้างทั่วไป และขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง รวมทั้งยังมีผู้ป่วยติดเตียงอีกประมาณ ห้า คน โดยมีลุงสำราญดวงดีวัย เจ็ดสิบสาม ปีเป็นประธานชุมชน และได้ทำงานร่วมมือร่วมใจกับชาวบ้านจิตอาสาอีกหลายคน ในการช่วยเหลือให้ชุมชนรอดพ้นจากวิกฤตโควิด ทั้งการออกเสียงตามสายถึงมาตรการป้องกันอยู่สม่ำเสมอ รวมถึงการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคภายในชุมชน เฉลี่ยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของชาวบ้าน สำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่ต้องการช่วยเหลือชุมชนต่างๆที่เดือดร้อนจากโควิด สามารถติดต่อผ่านทาง ThaiPBS ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ป้าตู่รวมถึงชาวบ้านในชุมชนพรหมสำริดต่างต้องขยันและอดทนอย่างหนักเพื่อเอาตัวรอดจากวิกฤตในครั้งนี้เหมือนกับคำพูดที่ว่า ความสำเร็จไม่ใช่เม็ดฝนที่จะหล่นลงมาจากฟ้าแต่เกิดจากแรงศรัทธานำปัญญาลงมือทำในปัจจุบันครับคุณเจษฎาคุณวันวิสา
อืมอยากจะให้ทุกคนมีพลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปนะครับขอบคุณครับคุณนิทัศน์ครับ